อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสองสามกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะ <coughs> แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า เย็นวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระเนื้อผงบางเอ่อ พิมพ์สามเหลี่ยมบางขุนพรหมค่ะพี่ หมายเลขหนึ่งนะคะพี่เป็นพระผงพิมพ์สามเหลี่ยมบางขุนพรหมค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเลทหลวงพ่อรวยค่ะพี่จ๋า เลทหลวงพ่อรวยลงยานะคะพี่ เลทหลวงพ่อรวยหมายเลขที่สองค่ะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมค่ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่จ๋าพ่อมุมนักกล้ามนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลวงพ่อมุมค่ะ <coughs> หมายเลขสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ พ่อปไหลนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ห้าเป็นเอ่อ <coughs> เหรียญหล่อวัดอนงค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมเช่นกันค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อวัดอนงพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขห้าเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หกนะคะพี่เป็นเหรียญปรกหลวงปู่ทิมค่ะปรกแปดรอบปู่ทิมนะคะพี่ปู่ทิมวัดละหารไร่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานหมายเลขที่หกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญปรกหลวงปู่ทิมแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมค่ะพี่ หมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่จ๋าขุนแผนพายคู่นะคะพี่ หลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมหลังยันสี่หมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่สามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าพ่อปานเป็นพิมพ์ขี่หนุมานค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะด้านบนมีร่องรอยการอุดผงหมายเลขที่เก้าเก่าสวยค่ะ <coughs> ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงค่ะพี่ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อนะคะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นเครื่องรางค่ะพี่ เครื่องรางนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการถักเชือกลงรักค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นเครื่องรางเก่าๆค่ะถักเชือกลงรักสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบสองนะคะพี่ ความยาวอยู่ความสูงอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะพี่จ๋านี่ค่ะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่สิบสองค่ะสิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จ๋าพ่อแก้วสองสี่ห้าเก้าค่ะ เป็นเหรียญหล่อหมายเลขสิบสามค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามนะคะพี่ <coughs> เก่าสวยค่ะ สิบสี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนค่ะพี่ กิ่งปู่หมุนหมายเลขสิบสี่ค่ะ กิ่งพระกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนนะคะพี่ หมายเลขที่สิบสี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อดำสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่ หูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดำสองสี่ห้าเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบห้านะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระเปิดโลกเนื้อชินค่ะพี่ พระปางเปิดโลกนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ะ หมายเลขที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าปีหนึ่งห้าค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบแปดนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้านะคะพี่จ๋าสิบเก้าเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าจอบพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบค่ะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่เนื้อทองผสมด้านหลังเป็นยันยุ่งค่ะ พระปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าเป็นปิดตาหลังยันยุ่งแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ พ่อเอียกะไหล่ทองค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองสวยๆนะคะพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ หมายเลขยี่สิบสามเป็นเอ่อพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาพิมพ์น้ำเต้านะคะพี่จ๋ามีอักขระลายยันต์ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่จ๋า ปิดตาพิมพ์น้ำเต้านะคะพี่ มียันหน้าหลังเก่าสวยแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋า พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ อันหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าเมฆพัดเก่าๆเลยค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ นี่ค่ะ เสมานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นแพะค่ะพี่จ๋าแพะเขาแกะนะคะพี่ แพะเขาแกะค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋าเป็นแพะเขาแกะเก่าๆค่ะพี่เทียบขนาดกับตังเหรียญหนึ่งบาทวัดขนาดได้ประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ ผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามโชว์สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่ ยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่จ๋าปีศูนย์สามค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสามสิบค่ะ เป็นหยกแกะรูปเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะ หยกนะคะพี่จ๋าแกะรูปเจ้าแม่กวนอิมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามสิบนะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่อยู่นะคะพี่อ่ะแม่บ้านวัดขนาดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นพระนิรันตรายค่ะพี่จ๋ากะไหล่ทองนะคะพี่ นี่ค่ะมาในกล่องแบบนี้นะคะพี่จ๋าด้านหน้าเขียนว่านิรันตรายค่ะ นี่ค่ะพร้อมกล่องค่ะพี่จ๋า พระนิรันตรายนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นกะไหล่ทองค่ะพี่ มาในกล่องนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะพี่มาเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระนิรันตรายเช่นกันค่ะ องค์นี้นะคะพี่จ๋าอึ๊บอ่านี่ค่ะพี่ แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะพี่แม่บ้านไม่ได้สอบถามเข้ามาแต่องค์เมื่อกี้แม่บ้านถามเข้ามาค่ะองค์นี้ไม่ได้ถามค่ะพี่จ๋า พระนิรันตรายพร้อมกล่องนะคะพี่ หมายเลขที่สามสิบสองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าพระนิรันตรายพร้อมกล่องสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่สามสิบสองนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหมายเลขสามสิบสองค่ะอ่ะมาในกล่องแบบนี้นะคะพี่สามสิบสามเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋า เอ่อปิดตานะคะพี่หลวงพ่อคูณค่ะ พระปิดตารุ่นเสาห้าหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋า มาในกล่องค่ะพี่กล่องฝาเขาออกมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าต้องแจ้งตามตามตามความจริงนะพี่นะฝาเข้ามาแบบนี้นะคะพี่อ่ะเขาแยกออกจากกันมาแบบนี้ค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลขที่สามสิบสามเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าค่ะพี่ มีฝังตะกรุดที่แขนนะคะพี่จ๋าพร้อมกล่องนะคะพี่แม่บ้านได้มาในกล่องค่ะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ มาในกล่องค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อคูณค่ะพี่นี่ค่ะต้องแจ้งก่อนว่าฝาเขาหลุดออกนะพี่นะเขามาแบบนี้นะคะอ่ะ นี่ค่ะพี่อ่าอย่างนี้นะคะหมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะพี่ เหรียญไตรสรณะหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าปีห้าเจ็ดค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านเอามีดกรีดตรงนี้นะคะพี่จ๋าไม่ได้แกะอันนี้ออกค่ะเขาเขียนว่า บี เจ็ด เหรียญเสมาเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ กลัว นี่นะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้ค่ะ อ่ะ นี่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะมีการตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่หลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะ สภาพนี้ออกจากกล่องเลยค่ะพี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเหรียญไตรสรณะนะคะ แบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณค่ะพี่ คือแบบมาในกล่องอยู่ในถุงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ปิดทับอีกหนึ่งทีค่ะพี่นี่นะคะ สามร้อย บาทค่ะพี่ หมายเลข สามสิบสี่ ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเช่นกันนะคะพี่จ๋า พ่อคูณปริสุทโธนะคะพี่ เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณค่ะพี่ เขียนว่าพิเศษนะคะพี่จ๋าตอกคำว่าพิเศษแล้วก็มีหมายเลขค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพี่ ไม่ใช่ ห้าสิบสี่ นะคะพี่จ๋าแม่บ้านดูผิดค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าเป็นลงยาพี่เป็นเหรียญลงยาปี ห้าแปด นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาท หมายเลข สามสิบห้า ค่ะ สามสิบหก ก็มาในซองแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี ห้าเจ็ด ค่ะพี่ ตอกหมายเลข สามหกหนึ่ง นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณปี ห้าเจ็ด ค่ะ นี่ค่ะ สามหกหนึ่ง ปี ห้าเจ็ด นะคะพี่ มีการตอกหมายเลขตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่พี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะ อ่ะ สามสิบเจ็ด ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ สามร้อยบาทหมายเลข สามสิบเจ็ด นะคะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าปิดหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ ยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะ สามสิบแปด ค่ะพี่จ๋า สามสิบแปด นะคะพี่ เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข สามสิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า สามสิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สามสิบเก้า นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่ามีร่องรอยการปิดทองลงรักค่ะ แบ่งปันที่ สามร้อย บาทค่ะพี่จ๋า สององค์ ห้าร้อย บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หนึ่งองค์สององค์ไปบ้านส่งทุกรายการค่ะ สามสิบเก้าค่ะพี่จ๋าสามสิบเก้าเป็นตะกรุดนะคะพี่ มีร่องรอยการถักเชือกลงรักค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ ตะกรุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่สิบค่ะ ความยาวอยู่ที่สี่นิ้วค่ะพี่จ๋านี่ค่ะความยาวนะคะพี่สี่นิ้วค่ะแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทหมายเลขสี่สิบค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสองสามไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า